ทักทายค่ะเพื่อนๆ Josie in USA ทักทายจากเมืองเพนซิลเวเนียนะคะ เช่นเคยค่ะ ยังอยู่ในกอไผ่ค่ะ ก็มีคนนึงเนาะ ไม่ได้หลายคนไง มีอยู่คนนึง บอกว่าอยากฟังเสียงหักหน่อไม้แบบเรียวๆ จะได้ฟินๆ ไปดูอีกคลิปหนึ่งนะคะที่รัก เพราะว่าทำไว้ให้ดูแล้ว บางคลิปที่จะต้องพากย์เนี่ยเพราะว่ามันวิดีโอของเราเนี่ยมันจะมีเสียงอื่นที่เราไม่อยากให้เผยแพร่ในวิดีโอของเรานะเพื่อนๆ เพราะว่าบางอย่างมันไม่สามารถจะออกอากาศได้ เพราะว่ามันเป็นกฎของทาง YouTube นะคะ ซึ่งถ้าเราไม่มูทเสียงไว้อะเราก็จะไม่สามารถสร้างรายได้ได้นะคะเพื่อนๆ รายได้อันน้อยนิดหลักสลึงพึงบรรจบของดิฉันเนี่ย ก็จะทำไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้น มันจะต้องมีเสียงอื่น เอาเสียงอื่นมาแทนอะไรเงี้ย ถ้าใครแบบรู้สึกรำคาญก็ปิดเสียงโจสีไว้นะคะเพื่อนๆ ดูแค่ภาพก็พอเนาะ ไหนๆก็หลงเข้ามาแล้ว ตอนนี้นะคะที่ทำคลิปมาเนี่ย ยังไม่แน่ใจว่าตัวเองมี เขาเรียกว่าอะไรนะ มี FC จริงไหมอะไรเงี้ย หมายถึงว่าถึง100คนหรือเปล่า คิดว่าไม่ถึงนะทุกคน น่าจะยังหลักสิบอยู่เลยนะ เพราะว่าส่วนใหญ่น่าจะเป็นหลงเข้ามาดู เพราะว่าเราทำ YouTube หน่อไม้อะไรเงี้ย ก็จะมีวิวขึ้นมาหน่อย แต่พอเราไปทำเปลี่ยนแนวอะไรเงี้ย ยอดวิวมันก็จะตกนะคะเพื่อนๆยอดวิวมันก็จะไม่เหมือนเดิมอะไรประมาณนี้ก็คือคนที่เขาเข้ามาดูเขาหลงเข้ามาเนี่ยเขาอยากจะดูแค่หักหน่อไม้ แต่พอเราไปขายของหรือว่าเราไปทำออกแนวอื่นอะไรเงี้ยมันก็จะวิวมันก็จะหายไป ก็แปลว่าเรายังไม่มีเขาเรียกว่าไงนะ FC จริงๆอะไรเงี้ยเนาะเพราะบางคนก็ทำคลิปอะนั่งเกาเล็บเกาคางก็ยังมีคนเข้ามาดูเขาเยอะใช่ค่ะลูกก็ยังมีคนมาดูเป็นหมื่นเหมือนเดิมอะไรเงี้ยอันนั้นคือคนก็ที่เขามี
In 822.
FC จริงๆเนาะก็ไม่ว่ากันค่ะไหนๆก็หลงเข้ามาแล้วก็รบกวนฝากกดไลค์กดติดตามให้โจสีด้วยนะคะเพื่อนๆกดแชร์ไม่เป็นไรค่ะยังไม่กล้าบอกให้ทำหรอกค่ะเพราะว่าไม่อยากให้ใครมาลำบากใจ <laughs> เพราะบางทีโจสีหลงเข้าไปดูของใครบางทีก็ยังไม่เคยได้กดแชร์ให้เขาเลย ก็จะพยายามทำคลิปนะคะเพื่อนๆ ให้มันน่าสนใจเท่าที่ ตาสีตาสาคนหนึ่งจะทำได้เนี่ยแหละค่ะ มือหนึ่งถ่ายกล้อง มือหนึ่งถ่ายคลิป แล้วก็ มือหนึ่ง หักหน่อไม้ก็จะอาจจะเป็น อะไรที่ หรรษามาก หรรษาหน่อยนะคะเพื่อนๆ มันจะไม่นิ่งไม่อะไรเงี้ย ก็ทนๆดูให้กันหน่อยนะ ไหนๆก็เข้ามาแล้ว เพื่อเป็น อะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรนะ <laughs> น้ำใจเล็กๆน้อยๆนะคะ วันนี้ ก็จะเป็นคลิป มิกซ์นะคะ เป็นคลิปรวมที่ ไปหาไผ่กับน้องสาวด้วย แล้วก็ลูกชายด้วยอะไรเงี้ยนะคะไปหาหน่อไม้ น้องสาวโจสีเขามาช่วยหักหน่อไม้นะคะ วันนี้เขาแนะนำว่าพี่โจสีเห็น มีกอไผ่อีกอันนึงอะไรเงี้ย ลี่เขาไปเห็นมาแล้วก็ มันอยู่ข้างๆสนามเทนนิส เข้าไปในหมู่บ้านนี้นะเพื่อนๆ หมู่บ้านคนรวยไหม เขา ก็มีรอยคนหักเหมือนกันนะ สงสัยจะมีคนเอเชียที่แบบว่า อยู่ในแถวนั้นแล้วก็เขารู้จักกินหน่อไม้เหมือนกันเนาะกอไผ่ตัวนี้มีคนไปหักมาแล้วก่อนหน้าเราจะไปนะคะทุกคน มันก็เลยจะไม่แบบว่า ขึ้นพรึบเต็ม แต่ว่ามันก็ยังมีเยอะเหมือนเดิมนะคะ มัน ต้องเรียกว่ามันหัก ไม่หมดขนไม่หมดแล้วค่ะ จนกว่าไม่งั้นมันคงไม่เหลือเป็นกอไผ่นะคะ เพราะว่า มันขึ้นมาเยอะทยอยขึ้นมาเยอะๆเลยอะไรเงี้ย เอา ไผ่สังเกตไหมคะไผ่เนี่ยจะเป็นไผ่เขียวนะคะ ที่โจสี มาเก็บเนี่ย บางกอที่โจสีไปบางคลิปมันจะเห็นมันเป็นหน่อลายๆใช่ไหมคะเพื่อนๆมันก็เป็นไผ่ลายเหมือน มันมีหลายสายพันธุ์นะ มันจะมีไผ่ดำด้วยนะคะทุกคน ไผ่เขียว ไผ่ลายขาว ไผ่ดำ อันนี้เนี่ยจะเป็นไผ่เขียว เพราะว่าแต่ว่ารสชาติอะไรไม่มันเหมือนกันหมดนะคะ แต่ว่าลายข้างนอกมันจะไม่เหมือนกัน เนี่ยอันเนี้ยไผ่เขียว แล้วก็มาทำข้าวหลามก็หอมเหมือนเดิมค่ะ รสชาติของไผ่ที่นี่นะคะ ทุกคนก็จะประมาณว่า ถ้าทำต้มไม่ดีอะไรเงี้ยทำไม่เป็น ก็จะฝาดนำนะคะ แล้วก็ หอมเหมือนข้าวโพด กลิ่นเหมือนข้าวโพด แล้วก็ ถ้าเราทำเป็นรู้จักวิธีที่จะสีแนะนำในคลิปก่อนๆนะคะ มันก็จะออกมาหวานแล้วก็กรอบอร่อยค่ะทำซุปหน่อไม้อร่อยมากทุกคน เอามาเผา หรือต้ม แต่เผามันจะหอมไปอีกแบบเนาะ แล้วก็มาคั้นน้ำออกนี่ทำซุปหน่อไม้เนี่ยอู้อร่อยกรอบ มีคนบอกว่าอยากเอามาปลูกเมืองไทยจังเลยอะไรเงี้ย เนาะอยากจะเอาไปให้ปลูกเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวกลับเมืองไทยคราวหน้าเดี๋ยวลอง ขนต้นไม้ไปปลูกนะ กะไว้เหมือนกันนะคะ ว่ากลับเมืองไทยคราวหน้านี่จะเอาต้นไม้จากที่นี่ไปปลูก เคยเอาเม็ดไปเพาะแล้วมันไม่ขึ้นค่ะทุกคน เดี๋ยวสีก็เลยจะเอา เป็นต้นแล้วก็แรปแรปแรปเข้าไปเลย ต้องลองศึกษากฎหมายดูค่ะ ว่าขนส่ง หลักเข้าเมืองอะไรเงี้ยเขาให้เอาอะไรเข้าบ้าง แต่ที่แน่ๆเขาไม่ให้เอาเนื้อสัตว์เข้านะคะ ถ้าถูกจับนี่ก็โทษหนักเลย คุยกันยาวเลยเนาะ เพราะว่าเคยคิดว่าจะเอาเนื้อแดดเดียวกลับไปให้พ่อเหมือนกัน กลับไปให้พ่อให้แม่ชิมอะไรเงี้ย แต่พอเราไปศึกษากฎหมายดูดีๆ เขาไม่ให้เอาเข้าประเทศนะคะ เขาไม่ให้เอาเข้าประเทศไทย มาหาหน่อไม้วันนี้ลืมบอกไป น้อง สาว Josie เนี่ยเขามีแฟนเป็นตำรวจนะคะทุกคน น้องก็มาช่วย เป็นบอดี้การ์ดให้นะคะ มาดูว่า เมียเขาจะเกิดอันตรายหรือเปล่าอะไรเงี้ย เราก็เลยเก็บได้เพลินแบบสบายใจเลยนะ แต่ว่ามันเหนื่อยมันร้อนค่ะ เก็บได้แป๊บหนึ่งก็ได้ออกมาแล้ว เพราะว่า ลมไม่โกรกเลยกอไผ่ตรงเนี้ย มันเป็นหมู่บ้านที่เขาแบบทำกำแพง หมู่บ้านคนรวย รวยมากเลยอะ บ้านหลังใหญ่แล้วเขาทำกำแพงทึบ แล้วบ้านมันหลังใหญ่มันทึบ มันไม่มีลมเข้ามาเลยอะพอเข้าไปในกอไผ่แล้วแบบ หายใจไม่ออกมันอึดอัดอะไรเงี้ย มันเลยเก็บได้ไม่เพลินเท่าไหร่ค่ะเพื่อนๆ เราเก็บได้นิดนึง ไม่ถึงชั่วโมงอะ เราก็รีบออกมากัน รีบกลับบ้าน แดดร้อนมากด้วย 30 องศานะวันนี้ ที่เราไปเก็บไผ่นะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ก็ช่วงนี้ก็จะมีแต่คลิปหาหน่อไม้นี่แหละค่ะ ศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็จะไปขายของนะคะเพื่อนๆ <laughs> ก็จะนำคลิป